เอาะปลา เอาะปลา นั่นแหละยาย ใส่เลย ใส่จังเลย น้ำปลาร้า
ไปแกงอยู่หั่นล่ะ ซิมเลย ยังบ่ได้ซิมเลย ห่วย
กิน กิน กิน
ใส่มาม่าหลานสาว
เดี๋ยวมันกำลังสดนะ
อร่อยมาก
ไปจอยลงไป กังพอได้อยู่ดอกยายเนาะ พอสิได้ทุนคืนบ่นี่ ยังว่าอยู่เนาะ มันก็หน่วยอยู่ มีหน่วยอยู่เนาะยายเนาะ ฝนจะตก การจะไปเฮ็ดต้นบักพริกเพิ่นหักเด้อ
ยายหอมนำนะ
ยายหอมไปถอนแข้ว มันก็พองามอยู่เนาะยายเนาะ กำลังสิเป็นหน่วย
ป่าของยายน่ะหน่วยเป็นก้อน ก้อนนี้อีก
โอ้
หน่วย ตัวนี้ อันละ 20 30
ตัวนั้นเบิ่งแนมไปคือสิงามกว่าอยู่เนาะ เขาว่า
งามกว่า งามกว่านี้อยู่
โอ้
แต่ถ่ายรูปเบิ่งไปยังหน่วยมัน แต่ว่ามันยังหก บ่ได้ไปเสียหญ้าอีก
ได้ไปเสีย เจ้าก็เฮ็ดคือกันติยายซั่น โอ้ นี่มาเฮ็ดเสียหญ้าซอยเพิ่น เสียหญ้า ฮ้อนบ่จอย บ่มีหมู่จักคนเลย หายเบิด โอ้ หญ้า โอ้ย เพื่อสิได้เม็ดได้หน่วย เพียรเนาะจ้ะเนาะยายเนาะ เพื่อสิได้เม็ดได้หน่วยมันบ่แม่นเรื่องธรรมดา ทุนก็ใช้หลาย แฮงก็ใช้ ทั้งทุน
ลงหลาย ลงหลายแท้บักพริกนี่
ขายก็ถืกๆ เนาะยายเนาะ
ลงหลายก็นักปัง
ถืกโพด ถืกโพด โลละ 13 บาทวะนี่
12 บาทนี่
ห่าสวย
ราคาประกันนะ
หมื่น เป็นพันกิโลพุ้นน่ะจังสิได้หมื่นเขา 1,000 กิโลพุ้นน่ะจังสิได้ 12,000 นะ บ่แม่นธรรมดานะยาย เอาะปลา เอาะปลา
เอา มึงยายพายัง มึงยายพายังตำ โอ้ย มื้อเช้าลืมเอาข้าวให้หมา
นัวไหมวะติ โอ้ย ควันหลายเว้ย
มันจะรสชาติคือกันบ่ยาย ว่ามันอยากออกจาง วางได
จางหน่อยๆ แต่ว่ามันรอน้ำมันโดดมันสิบ่เข้มขึ้นบ่ โอ้ยเว้ย แสบตา ใส่ปลาร้าจักหน่อยเนาะยายเนาะ เอาะปลา นั่นแหละยาย ใส่เลย ใส่จักหน่อย น้ำปลาร้าหน่อยนึง ครับ น้ำ โอ้ย ควันครับ
เอาอะไรนะ เอาส้อม ส้อม
เอาช้อนได้หรือยัง
เอาเลยยาย ตำเลย ตำเลย
วันนี้กินฝีมือเธอ
กินฝีมือเธอว่าซั่น เธออะไรเนาะปะเนี่ย
อันนี้คือมีคนเดียวกันเนี่ย
โอ้
อันใดอร่อยก็ทอยลง ทอยลง
กินฝีมือ
จะจ้างที่ยังก้อนผู้เฒ่าเขาลงหมด จ้างแล้วเขาเฮ็ดกินซอยอีก บอกเซาแม่ก็ว่าเซาเป็น
ก็ดีแล้วตัวเนาะ
จ้างมื้อใดก็เสียเงินมื้อนั้น
ยาย ปลาแดกขวดกับปลาแดกอันนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
ใส่ทั้งสองอย่างเลย
เออ ใส่สองอย่าง
เอาตอนมันใส่ ขอช้อนที่เจ้า ทีนี้ก็ต้องเอาน้ำมันใส่ มันไม่หลวม แต่ละช้อนเมื่อกี้นี่ ช้อนที่มันหลง
อันนั้นต้มผักติยาย กินกับหยังอะ
เอาช้อนให้เพิ่นนะยาย
นี่ไม่ใช่แม่ยาย รอดบ่
ล้างๆ จังหน่อยยาย ล้างหน่อย
มันจะเพี้ยน มันจะเพี้ยน
เอาเลยยาย เอาเลย เลย ซ้อน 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 คน คน เออ
เอาตอนมันใส่แล้วก็เอาน้ำมันใส่ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ใส่ผักสิ ใส่ผัก ไปใส่ตำส้มไหน
โอ้ น้ำปลาร้าใส่จักหน่อย
เพิ่นว่าบ่ต้องเอาเรื่องว่าซั่น
ดวงเอาเลย เผ็ดบ่เลย
ใส่เยอะไหม ผงชูรสใส่หรือยัง
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว ใส่แล้ว คนสิล้น
ผู้ใหญ่ ขอถามหาหม้อแกง
มาแกงอยู่หั่นล่ะ ซิม เอายาย ยังไม่ได้ซิมเลย
บ่ บ่ แซ่บ
ห่วย <laughs> คือวางซั่น
คนไทย
แซ่บลูก
เออ
อร่อยไหม
แซ่บบ่จอย กินให้เบิดนะ ปาดหลายเติบอยู่นะ
เอาว่าแม่นหน่อยๆนึงนะ อืม
เจ็บบ่
มาบัดนี้มามามา
บึ๊บ บึ๊บ
บึ๊บลงเลยเออ
เออสั่งมันมานี่ หมากมันก็จะมี
มามาพี่น้องมาบัดนี้มา
เอาเลยเดี๋ยวมันจะ
ปลาปลายาย ต้มปลาเฮาบ่ทันมา อันนี้ลาบปลาดุกนะจ๊ะ ลาบปลาดุกกับแกง
เรียบร้อย นะ
หนูกินข้าวเจ้าบ่คะ เปิดเลย
ยายยายเอาเลยยายเจ้าข้าวเจ้า ข่อยเอาข้าวเหนียวดอก มันจังสิเข้ากัน
อันอยู่ในถุง
มาเลยยาย พร้อมแล้วก็ลงมือเลย
น่ะเอาออกจากอันถุงเลย เอาใส่จานให้ลูก แม่ยกเข้าใส่อันนั้นให้หลาน
เออ แม่เขาอยู่นี่แหละ อย่าไปนี่อะไร
อาหารเมื่อวานเนี่ยเอามาให้หมายำ อาหารเมื่อวานเนี่ย
มันเซาเองบ่ต้น
มาให้หมา
มันค่อยๆเซาเอง
โอ้ย ยื้อยื้อบ่เถิงเด้อผู้เฒ่า
บ่ทันได้ยินชัด
อาหารเฮากินบ่เบิดวานเนี่ยมาให้หมาซะ
อาหาร
เดี๋ยวให้แต่มื้อเช้าแล้วคุณยายมาฮอดบ่ได้กิน
ว่าแล้วบ่ทำต่ำนี่ซั่นล่ะ มันสิเครียด
ข่อยแล่นตำหน้าตำหลังข่อยมาแต่ในบ้านข่อยลงคนหนองอ่างพุ่นน่ะ
อ้าว กิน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 
มันเลยลืม บ่แม่นหยังดอก บ่แม่น
อ้าว กินกินกิน
เอา ใส่มาม่าหลานสาว
เดี๋ยวมันกำลังสดอยู่น่ะ
อร่อยมาก
ร้านมันเอามาให้
จะเอามาให้แม่ใหญ่มุกจ้ำร่วมด้วย
พวกกันกินได้
นี่นะ
มาจอยมากินมา
เอาไปเทกระซ่า ยายเฮ็ดหยังอะลูก มันสิบาปเด้ รู้จักบาปไหม
รู้จักแต่ไม่ยอมรู้จัก โอ้ย อยู่กับจังหวัดเราบอกอีหยังอยู่ผู้เดียว ฟังมันก่อนนะ เราจมอยู่คนเดียว เราจมอยู่
ปิดนะ
บ่เกี่ยวกับรถคันถูก
จอย เบิ่งแหน่มันยายซ่อน
กินบักทั่ว
ยายซ่อนยายบวง
มันบ่คำข่อยบ่ปิด
คันบ่คำบ่เวียบ่เบิดแบบ โอ้ย
กินบ่ได้ถ้วยแกงแล้วเลยได้น้อย
นัวอยู่ไว้เนาะ อันนี้เนาะ ไปซดน้ำพร้อม ไป นัวดีเส้น
แม่แกงตอนบักพริกเด้อ ให้ระวังเด้อ
แซ่บบ่ยาย
เผ็ด
แซ่บบ่ อร่อยไหม แซ่บเลย
ตักเอา
การ สาวสง มาอยู่ทงนา
ก็มาปอดหอย
บ่อยาก
กินกล้วยไปด้วยนะ กินข้าวยายดูสิ
เอายาย
นี่ว่า
กินก่อนดิ